Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang ikut dalam mata kuliah Bahasa Melayu ini. ขอต้อนรับนักเรียนทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเรียนการสอนในวิชาภาษามลายูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาพบเจอกันนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์มอบเนียมัตให้กับเราในวันนี้จนกระทั่งเรานั้นนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับจนกระทั่งได้กลับมาเจอกับบรรดาลูกศิษย์ที่น่ารักนะครับก็คือพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อในส่วนของอังโกตาบาดันหรือในส่วนของอวัยวะต่างๆในร่างกายนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเรียนในบทเรียนของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการร้องนะครับบทเพลงที่เราได้ทำการเตรียมเอาไว้นะครับและในทุกครั้งที่ก่อนจะเริ่มเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะร้องบทเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับไปฟังพร้อมๆกันเลย 1 2 3
Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu, Ya Allah, kami menyembahmu. Ya Allah, hanya kepadamu kami pohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Kau kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai, dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu, Ya Allah, kami menyembahmu. Ya Allah, hanya kepadamu kami mohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Kau kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai, dan bukan pula jalan mereka yang sesat.
Amin amin ya rabbal alamin. Semoga Allah menunjuki kita kepada jalan yang lurus, iaitu semua jalan yang orang-orang yang telah Kau kurniakan. Amin ya rabbal alamin. ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงชี้นำเรานะครับไปยังแนวทางซึ่งที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นแนวทางที่เที่ยงตรง เหมือนกับแนวทางซึ่งที่พระองค์นั้นนะครับได้ทรงชี้นำแด่บรรดาบุคคลซึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีความโปรดปรานให้แก่พวกเขาเหล่านั้นนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ซึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชี้นำเรานะครับให้เรานั้นได้รับความผาสุกทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าอาคิเราะห์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนเดี๋ยวนี้เราไปดูกันต่อนะครับในส่วนของเนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับนะเดี๋ยวหลังจากที่ทำการดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับครูจะทำการนะส่งใบงานนะครับใบคำศัพท์ที่เราจะใช้ในการท่องคำศัพท์นะครับซึ่งนักเรียนสามารถทยอยท่องได้นะครับผู้ปกครองก็สามารถนำไปปริ้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ให้นะครับผู้ปกครองสามารถนำไปปริ้นได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทยอยท่องไปพร้อมๆกันนะครับพยายามอย่าท่องก่อนนะครับพยายามท่องไปพร้อมๆกันอันเนื่องมาจากนะครับในแต่ละคาบเนี่ยนะครับจะแบ่งสัดส่วนไว้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็จะไม่ทำให้การเรียนการสอนในวิชาหนึ่งวิชาใดเนี่ยนะครับไปรบกวนวิชาอื่นนะครับฉะนั้นค่อยๆท่องนะครับอาจจะครั้งละ5คำนะครับครั้งละ10คำก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆทยอยท่องนะครับแล้วก็ขอรบกวนบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับตรงส่วนนี้นะครับขอให้ support บุตรหลานด้วยกับการที่นะครับอาจจะนำไฟล์ตัวนี้ไปปริ้นหรือว่าถ้ามี iPad นะครับหรือว่ามีแล็ปท็อปสามารถนำไปใช้เป็นไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับจะไม่ต้องนำส่งหรือ ถ่ายรูปส่งนะครับนะแต่เมื่อเปิดภาคเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวครูประจำวิชาจะเรียกเก็บตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนำไปกรอกคะแนนในลำดับถัดไปนะครับ ตรงนี้เป็นคะแนนพิเศษให้กับบุตรหลานของพวกเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยววันนี้เราย้อนกันก่อนนะครับ ซึ่งบทเรียนที่เราเรียนกันเนี่ยนะครับ คือ mengenal anggota tubuh นะครับ เหมือนในคลิปวิดีโอที่ว่านี้คือ mengenal anggota tubuh คือการที่เรานั้นทำความรู้จักเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานะครับ ทุกคนมีเรือนร่างนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเราจะมาดูกันว่าเรือนร่างต่างๆ หรืออวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราเนี่ยมีชื่อเรียกในภาษามลายูว่าอย่างไรบ้างนะครับอวัยวะของเราก็คืออะไรอ่ะนะดวงตา หู จมูก ปากนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ แล้วก็ผม ศีรษะ ลำคอ หัวไหล่ แขน มือ นิ้ว เป็นต้น ส่วนต่างๆเหล่านี้เรียกว่าอวัยวะทั้งสิ้น ถ้าเป็นภาษาไทยเรารู้ครับนะแต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าอวัยวะต่างๆ เหล่านั้น ในภาษามลายูเนี่ยนะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้เรียนรู้กันไปพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูต่อ และในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะทำการขีดทำการแบ่งวรรคแบ่งตอนในการท่องศัพท์ให้นะครับ แล้วก็จะทำการอ่านนำเด็กๆ เพื่อที่จะให้ง่ายในการท่องจำนะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เราไปพร้อมๆกันนะครับ ในเรื่องของ mengenal anggota tubuh นะครับ หรือการทำความรู้จักการรู้จักอะไรอะ anggota tubuh อวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน
Leher, neck.
นะครับอวัยวะแรกสำหรับวันนี้นะครับคือ leher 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 คือลำคอหรือต้นคอนั่นเองนะครับ คือส่วนที่นะครับยื่นออกไปจากส่วนลำตัวของเรานะครับคือส่วนที่ถ้าเรามีสร้อยคอก็คือเราใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ในภาษามลายูเรียกว่า leher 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 ความหมายของมันคือต้นคอนะครับหรือลำคอนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันต่ออวัยวะถัดไป
Bahu, shoulder.
นะครับอวัยวะต่อมานะครับคือ bahu Bahu นะครับ bahu แปลว่า หัวไหล่ นะครับ bahu แปลว่าหัวไหล่นั่นเองนักเรียนอาจจะเคยเล่นวิชาพละศึกษานะครับกับครูราชิดะ นะครับครูราชิดะจะให้เราเนี่ยจับไปที่หัวไหล่แล้วก็หมุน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  นะครับอวัยวะส่วนนั้นนั่นแหละนะครับที่เราจับนั่นแหละนะครับถ้าในภาษามลายูเนี่ยเราจะเรียกว่า bahu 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 ซึ่งมีความหมายว่าหัวไหล่นั่นเองนะครับไม่ใช่หัวใจนะครับนักเรียนหัวไหล่ นะครับเราไปดูคำศัพท์ต่อไปกัน
Punggung. Back.
อวัยวะถัดมาครับ punggung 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 แปลว่าแผ่นหลัง นะครับเหมือนกับที่ลูกศรสีเหลืองได้ชี้ไปนะครับ punggung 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 แปลว่าแผ่นหลังนั่นเองนะครับไปดูต่อ
Dada. Chest.
อวัยวะต่อมานะครับอ่านว่า dada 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 นี่แปลว่าหน้าอกนั่นเอง นะครับ dada แปลว่าหน้าอกนะครับ dada แปลว่าหน้าอกนั่นเอง
Perut. Stomach.
อวัยวะต่อมานะครับ perut perut หรือ perut นะครับ perut นี่แปลว่า ท้อง นะครับช่องในส่วนของท้องที่ป่องๆเนี่ยครับนะอันนี้เขาเรียกว่า perut perut แปลว่า ท้องนั่นเอง
Tangan. Hand.
อวัยวะต่อมานะครับอวัยวะนี้ถือว่าเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับอ่านพร้อมกันนะครับ tangan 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 แปลว่า มือ นะครับ tangan แปลว่ามือยกตัวอย่างเช่นนะครับ Silakan angkat tangan นะครับ angkat tangan tolong angkat tangan นะช่วยยกมือขึ้นหน่อยนะครับ angkat tangan ตรงนั้นแปลว่ายกมือขึ้น นะครับหรือว่า นะเราใช้ในการ ส่วนของวิชาฟิกนะครับไม่จะเป็นเรื่องของการอาบน้ำละหมาด membasuh tangan นะคือการที่เรานั้นทำการล้างมือของเรา หรือว่า mengangkat tangan เหมือนตักบีรอตุลอิหรอม นะครับคือการที่เรายกมือขึ้นเพื่อทำการตักบีรอตุลอิหรอมนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอคำนี้บ่อยมาก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของนะวิชาฟิกในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดแล้วก็ในเรื่องของการละหมาดก็ดีนะครับคำศัพท์นี้ให้เราจำให้ดีอ่านพร้อมครูนะครับ tangan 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 แปลว่ามือนั่นเองนะครับ ต่อไป
Jari. Finger.
อวัยวะต่อมานะครับ ไม่ใช่หัวใจนะครับนักเรียนดูให้ดี เอาไว้อันนี้ jari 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 แปลว่านิ้วนะครับ jari แปลว่านิ้วหนึ่งมือของเรานะครับ ประกอบด้วย 5 นิ้วด้วยกัน นั่นก็คือนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ซึ่งในแต่ละคนนะครับ เรามี 2 มือ เท่ากับเราจะมีทั้งหมด 10 นิ้วเท้านะครับ แล้วก็ 10 นิ้ว 10 นิ้วมือนะครับ หมายความว่าทุกคนเนี่ยมีนิ้วด้วยกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งนิ้วในภาษามลายูเนี่ยคือคำว่า jari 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 แปลว่านิ้วนั่นเองนะครับ นี่คือคำศัพท์นะครับที่เราจะทำการเรียนกันในวันนี้นะครับ ซึ่งนะครับหลังจากนั้นให้เราเปิดนะครับบทเรียนของเรานั่นก็คือใบคำศัพท์วิชาภาษามลายูระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนท่าอิฐศึกษา พุทธศักราชนะครับ 2564 นั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนได้รูปแบบเอกสารมาในรูปแบบนี้แล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อให้เรียบร้อย อายกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้เป็นของครูก็เขียนว่าครูมูบีนนะครับนะนักเรียนก็เขียนชื่อนักเรียนไปนะครับปอะไรนะ ยกตัวอย่างป 6/2 เลขที่เท่าไหร่เราก็เขียนเลขที่ไปนะครับเราก็เขียนเลขที่ไปให้เรียบร้อยนะครับ เขียนปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไปเขียนว่าครูหมูบีนป 6/2 ไม่ใช่นะครับ เขียนชื่อตัวเองให้ดีนะครับ เขียนชื่อจุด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 ให้ดีชื่ออะไรอ่ะนะให้เราเขียนไปให้เรียบร้อยชั้นแล้วก็เลขที่อันเนื่องมาจากเมื่อนักเรียนเปิดมานะครับ นักเรียนจะต้องนำนะครับใบคำศัพท์นี้มาส่งให้กับครูนะครับ เพื่อที่ครูจะลงคะแนนในลำดับถัดไปนะครับ ก็เราค่อยๆทยอยท่องไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวนี้เราจะไปดูพร้อมๆกัน เราเปิดมาหน้า 2 เลยนะครับ ในส่วนของ Kosakata anggota badan นะครับ Kosakata นั้นแปลว่าคำศัพท์นะครับ anggota badan แปลว่าอวัยวะในร่างกาย นั่นก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรา ซึ่งในหมวดนี้ครูแบ่งเป็น 2 part ด้วยกันนะครับ มี 1 กับ 2 วันนี้เราจะเอาอันที่ 1 กันก่อนนะครับ เอาแค่ 5 คำพอง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเซ็นเสร็จแล้วนะครับ ถ้านักเรียนท่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองเซ็นด้านล่างนี้นะครับเหมือนยกตัวอย่างผมทำตัวอย่างให้ วันที่ 26 เดือน 6 64แบบนี้เป็นต้นได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อครบ 10 คำให้ผู้ปกครองเซ็นทางด้านล่างนี้นะครับ มีลายเซ็นผู้ปกครองเดี๋ยวลองดูนะครับ วันนี้วันที่ 26 เดือน 6 เดือน 6 ปี 64 แต่ว่านะครับในครั้งนี้เราจะท่องแค่ 5 คำแรกก่อนนะครับ ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะท่องแค่ 5 คำแรกก่อนง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับ เราจะไปเริ่มท่องพร้อมๆกันนะครับ ก็หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ครูจะให้เวลาเราในการท่องศัพท์นะครับ ก็ท่องไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เอาแค่ 5 คำพอวันนี้นะครับ คำที่ 1 Muka muka ใบหน้า 2 Mata mata ตา 3 Mulut mulut ปาก 4 Hidung hidung จมูก 5 Telinga telinga หู อีกครั้งนะครับ นักเรียนนะครับ อ่าน หรือไม่ก็นักเรียนเปิดส่วนนี้ฟังซ้ำๆนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครูเชื่อว่าครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับ นักเรียนของเราเก่งมากๆ ครั้งสองครั้งนี่จำได้แน่นอนนะครับ ตั้งใจฟังให้ดี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม 1 Muka muka ใบหน้า 2 Mata mata ตา 3 Mulut mulut ปาก 4 Hidung hidung จมูก 5 Telinga telinga หูนะครับ วันนี้แค่ 5 คำพอนะครับ เอาให้แม่น เอาให้แจ๋วเลยนะครับ แค่นี้พอ แล้วก็ให้รบกวนผู้ปกครองนะครับ ทำการเซ็นกำกับให้เรียบร้อย ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ พร้อมกับลงวันที่ไว้ให้เรียบร้อย เน้นย้ำนะครับ ยังไม่ต้องส่งนะครับ ให้ผู้ปกครองเก็บรักษาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำการเก็บรวบรวมและให้คะแนนกันทีเดียวเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนของเรานะครับ ไว้เพียงเท่านี้ وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.